เอาเลย
เฮ้ยมัน
ไม่ได้พลิกขนาดนั้นหรอก
ตรง
ยัดมาแนวลึก control ได้
พี่บอมพี่บอม
ล็อกอุ้ย
พี่บอมมา
โอ้มาบุกเลยฮะทีมวาย เคาะเข้าใส่เลย แล้ว เอ้าเราเราก็หันหน้าสุดจิ้ม คอมแพคดีอยู่ แล้วก็ยังเป็นบอลบุกของทีมวายอยู่ ขวางมาพี่โหดพี่โหด first touch ครึ่งหน้าได้ ออกขวาสุด แล้วพี่ตุ้งยิงยังติดเซฟ
เฮ้ย
ติดเซฟอยู่แล้วก็ยังบุกต่อเนื่องแถวสอง
เฮ้ยเซฟเฉย
ยิงปิน อะไรฮะ
มานะมานะ
มานะครับมานะ
อ๋อ
ต่อจากคู่แปดหกเจอวีครับ
แล้วก็
พี่เจอวาย
อ๋อคือมันไม่มีแข่งติดแค่วันนี้
เอ่อมีคู่แข่งติด
ไม่มีแข่งไม่มีคู่แข่งติด
มีแค่วีครับที่แข่งติด
เฮ้ย พี่เจน
โยนข้ามไปแล้ว ตรงนี้พี่เจนคัดแบ็กกลับเข้ามาที่พี่
สวยเฮ้
โอ้
ย
เจ็บไหมนั่น
เอี้ยวขนาดนี้ ไม่คอนโดนบทสวย
อุ้ย
พี่น็อต ลึกมาเอาโดนตัดระวังกันด้วย อึ๊บดึง ฮึบ หักดีดมาแล้วจับได้เอาสวย ซ้ายเฮ้ยพี่นัทยิงเฮ้ยพี่นัทยิงอีกยิง
โอ้โห โอ
เฮ้
้
ย ยังฮะยังไม่ได้หนาวฮะวันนี้ยังไม่ได้หนาวอืมกันแลบเตะมุมคอนเนอร์
เริ่มบุกเริ่มบุกเริ่มบุกใส่กันแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตอนนี้แรงเหลือน้อย
ช่วงช่วงท้ายเกม
ช่วงท้ายเกมเริ่มบุกแล้ว
หมดยัง
ใครพลาดนี่คือจบเลยเนี่ย
ห้าเก้านาทีสุดท้าย แล้วพี่นัทควายยิง
เฮ้ย
ไอ้โย
โอ้ <laughs>
เดี๋ยวข้ามา ฮึบ อ่ายืนไว้ก่อนพี่ยืนไว้ก่อนผมรู้พี่เหนื่อย
โอ้
โอเค
เสมอ
เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์
อย่างมัน
คู่ต่อไป